สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันที่ สี่ หัวข้อเรื่อง How to start เมื่อวานนี้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Trading Concern สอง ไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆ จะเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของ Entry Exit ในการเทรด Forex และสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการเทรดของเพื่อนๆเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง How to start หลักการคิดของผมในการเทรด Forex เป็นอย่างนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง วาดภาพที่สวยงามไปเลยครับ ว่าต้องการอะไรเท่าไหร่ ข้อ สอง วางแผนให้รอบคอบ ถ้าเทรดล้างพอร์ตทำยังไง ถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดหรือว่า worst case มีทางออกไหม ข้อ สาม ลงมือทำอย่างมีวินัยตามแผนการที่วางไว้ หลักๆในบทนี้เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ว่าต้องเตรียมความพร้อมหรือวางแผนอะไรไว้บ้าง ก่อนจะเริ่มการเทรดจริง เพื่อควบคุมความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทำให้เพื่อนๆนอนหลับสบาย เป็นผลดีต่อการเทรดในระยะยาวของเพื่อนๆ คนส่วนใหญ่แค่มองหาระบบการเทรดก่อน แต่ไม่เริ่มต้นด้วยการวางแผน สำหรับเพื่อนๆในกลุ่มนี้ แผนการลงทุนต้องชัดเจนนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝัน มีประตูหลังให้หนีไหม กองทุนสำรองมีเหลืออยู่ไหม แล้วค่อยมองหาระบบเทรด หรือเครื่องมือในการเทรดเป็นขั้นสุดท้าย ที่สำคัญคือ เพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ให้เหมาะกับเพื่อนๆได้ยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ เรื่องแรกที่ต้องคำนึงถึงในการวางแผนก็คือ Trading Style ของเพื่อนๆ กลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ การค้นหาตัวตนของเพื่อนๆ จะเป็นตัวกำหนดแผนการเทรดที่ดีของเพื่อนๆด้วย ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ ผมเลือกเทรดใน Time Frame สี่ ชั่วโมงกับ Time Frame Day เพราะว่าไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ แล้วก็กำหนดเวลาทำงาน กำหนดเวลาเปิดปิดออเดอร์ได้อย่างแน่นอน ข้อ สอง ผมใช้ Candlestick เป็นหลัก เป็นหัวใจในการเข้าออกของระบบ ข้อ สาม ผมเน้น Trend Follow เป็นหลัก แต่ก็มี Counter บ้าง ข้อ สี่ ผมไม่ใช้ Indicator เยอะครับ ผมใช้ Indicator เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังเท่านั้น ไม่ใช่บอกจุดเข้าหรือจุดออก ข้อ ห้า ออเดอร์แต่ละครั้งที่ผมเปิดไม่เยอะครับ สองถึงสี่ ออเดอร์ ณ เวลา หนึ่งหนึ่ง ข้อ หก ผมสร้างระบบเทรดที่สามารถใช้งานอย่างต่อเนื่อง แล้วค่อยๆพัฒนาระบบเทรดจากการเทรดจริง เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดในเรื่องการ backtest อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องถัดมาคือเรื่องการวางแผนทางการเงิน เทรดเดอร์หลายๆท่านเมื่อต้องการเทรด Forex ก็แค่โอนเงินเข้าโบรกเกอร์แล้วก็เริ่มเทรดเลย สำหรับเพื่อนๆนะครับ ควรมีการวางแผนการเงินที่ใช้ในการเทรดอย่างละเอียดรอบคอบ เงินลงทุนในการเทรด Forex ต้องเป็นเงินที่ไม่ทำให้เพื่อนๆเดือดร้อน ไม่ใช่เอาเงินที่ plan ไว้ว่าจะเอาไปทำอย่างอื่น ผ่อนบ้านผ่อนรถ เอามาเทรดก่อนละกัน แล้วค่อยเอาไปคืน ไม่ได้นะครับ ปัญหาอีกมากมายจะตามมา ทั้งๆที่เพื่อนๆยังไม่ได้เริ่มเทรดเป็นเรื่องเป็นราวเลย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักการวางแผนทางการเงิน เรามาดูตัวอย่างการวางแผนการเงินก่อนเข้าเทรดของผมนะครับ ผมจะไม่ใช้เงินทั้งหมด ไม่ใช้เงินที่กันไว้เพื่อผ่อนบ้านผ่อนรถ ไม่ใช้เงินที่เตรียมไว้สำหรับการศึกษาลูก ผมจะใช้เงินเย็นจริงๆครับ เงินที่ไม่ได้ plan ว่าจะใช้อะไรแล้ว ผมแบ่งพอร์ตออกเป็น จริงๆผมเทรดแค่พอร์ตเดียวแหละครับ แต่ว่าการเงินออกเป็น สี่ถึงห้า กอง ก็คือผมใช้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดมาใช้ในการเทรด Forex โดยกองที่เหลือเนี่ย กรณีที่ผมเทรดพลาดในกองแรกผมล้างพอร์ตไปสมมตินะครับ ผมก็สามารถมีเงินสำรองไว้เหลืออยู่ สี่ถึงห้า พอร์ต ผมจะค่อยๆศึกษาหาความรู้ครับ โดยเริ่มต้นผมก็เหมือนเพื่อนๆแหละ ศึกษาความรู้จากคอร์สฟรีจากใน YouTube หรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆ พอเก่งขึ้นแล้วเนี่ย ผมจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนกับความรู้ ซึ่งก็คือไปเรียนเทรดกับอาจารย์สอนเทรดหลายๆท่านนะครับ ซึ่งผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วถึงปัญหาหรือข้อผิดพลาดที่ผมเจอในการเรียนเทรดแต่ละครั้ง สำหรับข้อดีในการไปเรียนเทรดกับอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย ข้อดีมากๆเลยคือ ผมย่นระยะเวลาในเรื่องประสบการณ์ครับ ผมไม่ต้องหาประสบการณ์เอง ผมเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้สอนได้เลย Forex เป็นเหมือนธุรกิจนะครับ มีเงินอย่างเดียวแต่ขาดการวางแผนธุรกิจก็ไปไม่รอด อย่าไปเชื่อข่าว เชื่อกูรู หรือเชื่อผู้เชี่ยวชาญว่าราคาจะวิ่งไปทางนั้น ราคาจะวิ่งไปทางนี้ แนวรับแนวต้านอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้ เพื่อนๆต้องเป็นคนตัดสินใจในการซื้อขายเองนะครับ สุดท้ายนะครับสำคัญมาก ถ้าเพื่อนๆกลัวจะเสียเงิน เพื่อนๆก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเพื่อนๆกล้าเกินไป เพื่อนๆก็มีโอกาสเสียเงินเยอะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เพื่อนๆต้องวางแผนการเทรดอย่างรอบคอบ และปฏิบัติตามแผนการเทรดอย่างเคร่งครัด เรื่องถัดมาคือเรื่องการวางแผนการเทรดนะครับ มาเริ่มต้นจาก Job Description แล้วก็ Trading Plan ของเรา ผมจะยกตัวอย่าง Trading Plan ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เนื่องจากผมเทรดใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ผมจะทำการเช็คข่าวทุกวันว่าแต่ละวันมีข่าวแดงในคู่เงินไหนบ้าง ผมจะไม่เข้าเทรดถ้าเวลาในการเข้าออเดอร์ของผมเนี่ยใกล้ๆกับเวลาที่ข่าวกำลังจะออก ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าผมต้องเข้าออเดอร์ช่วงนั้นผมจะไม่เข้าออเดอร์ ข้อสอง ผมเป็น Part Time Trader ผมไม่ชอบนั่งเฝ้าหน้าจอ หรือนานๆสักประมาณ สี่ ชั่วโมง ค่อยแวะมาดูหน้าจอสักครั้งหนึ่ง เทคนิคที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้ Time Frame Day เป็นหลัก อาจจะมองแนวรับแนวต้านหรือว่า Trend Line ใน Time Frame Day แล้วก็หา Bias หรือหาโอกาสในการเข้าเทรดใน Time Frame สี่ ชั่วโมง โดยใช้ Bollinger Band เป็นหลัก ข้อสาม ช่วงเวลาที่ผมเทรดเนี่ย เนื่องจากผมเป็น Swing Trade ผมจะเทรดระหว่าง แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม โดยทุกๆ สี่ ชั่วโมงผมจะก็จะเข้ามาดูออเดอร์ หรือว่าเข้ามาดู Trade Setup ว่าสามารถเข้าเทรดได้หรือยัง ข้อ สี่ เป้าหมาย เป้าหมายที่ผมตั้งไว้คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เป็นไปได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่ใช้นะครับ เมื่อก่อนผมใช้แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงสักทีครับ ก็เพิ่มไป สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสถึงมากขึ้น ข้อ ห้า จุดเข้านะครับ ผมต้องดูว่าจุดเข้าเทรดเนี่ยชัดเจนไหม เหมาะสมไหม เข้าเทรดได้บ่อยไหม โดยจุดเข้าเทรดของผมหลักๆจะอยู่บริเวณที่ band ของ Bollinger Band นะครับ band บน band ล่างหรือว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ตรงกลางนะครับ ข้อ หก จุดออก ชัดเจนไหม ออกแล้วสบายใจไหม ออกแล้วต้องไม่รู้สึกว่าขายหมูออกไปนะครับ ข้อ เจ็ด ความเสี่ยงในการเข้าเทรดแต่ละครั้งเนี่ย ผมจะเสี่ยงประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ setup นะครับ ถ้าแบบชัวร์ๆก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ถ้าไม่ชัวร์ก็อาจจะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน โดยออเดอร์ที่ผมเทรดในแต่ละสัปดาห์เนี่ยประมาณ สองถึงสี่ ออเดอร์ต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งผมก็จะเทรดได้ประมาณ แปดถึงสิบห้า ออเดอร์ประมาณเนี่ยครับ ไม่เกินนี้ ข้อ แปด เรื่อง R ratio เนี่ยผมต้องดูก่อนเข้าเทรดทุกครั้งว่า R ratio ผมเข้าเทรดแล้วเนี่ยเป้าหมายราคาผมควรจะมากกว่า หนึ่ง เท่า คืออย่างน้อย stop loss ผมกว้างเท่าไหร่ take profit ผมควรจะกว้างกว่า stop loss ทุกครั้ง ผมจึงเข้าเทรด และข้อสุดท้ายนะครับ ผมจะปฏิบัติตามแผนการเทรดให้ดีที่สุด ผลลัพธ์การเทรดที่ดีก็จะตามมาเอง อันนี้ตัวอย่างระบบเทรดของผมนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยกันในหัวข้อตัวอย่างระบบเทรด ตอนนี้ผมก็เปิดให้เพื่อนๆดูผ่านๆไปก่อนนะครับ ผมก็จะมีการกำหนด lagging leading confirming เป็น ซี ซี ไอ Bollinger Band แล้วก็ pattern การกลับตัวของแท่งเทียน ซึ่งเราเรียนไปแล้วมี สาม pattern นะครับ ก็คือ reversal candle แล้วก็ fractal candle และสุดท้ายก็คือ pattern reversal ตัวผมเป็น swing trade ผมเทรดใน time frame สี่ ชั่วโมงถึง time frame day คู่เงินที่ผมเทรดเป็นประจำก็คือ จี เจ ทอง แล้วก็ออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ ความเสี่ยงคือผมใช้อยู่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทุนผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าทุนผมมี หนึ่งพัน เหรียญ ถ้าเทรดครั้งนั้นผมผิดพลาด ราคากลับมาโดน stop loss ผมจะเสียเงินไปประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญต่อการเทรดเท่านั้นนะครับ แค่ ยี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญ R ratio ผมจะพยายามให้มากกว่า หนึ่ง เท่า ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่า หรือว่าบางครั้งผมก็จะ let profit run ถ้าราคามันยังวิ่งไปเรื่อยๆ ส่วนระยะการตัดขาดทุนหรือ stop loss size เนี่ย ผมมองอย่างนี้ครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เงิน จี เจ กับทองเนี่ย ผมจะไม่ให้เกิน หนึ่งพัน จุด หรือว่า ร้อย pip ถ้าทองก็คือประมาณ สิบ เหรียญ ส่วนออสเตรเลียเนี่ย ผมเซตไว้ที่ สี่ ชั่วโมงก็ประมาณ เจ็ดร้อย จุด หรือว่า เจ็ดสิบ pip ไม่ให้เกินนี้นะครับ ถ้าเกินก็ไม่เข้าเทรด หรืออาจจะมองหาโอกาสเทรดในครั้งต่อไป เนื่องจากระบบของผมเป็นผมเน้นเรื่องแท่งเทียนเป็นหลักนะครับ เวลาผม back test เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้พวก back test simulator หรือ trade simulator ผมจะใช้เป็น back test มือเลยครับ เพราะว่าแท่งเทียนมันมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว แท่งเทียนหน้าตาไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมแนบไฟล์ back test ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปใช้แล้วก็กรอกข้อมูลทำการ back test ด้วยตัวของเพื่อนๆเองได้นะครับ เรามาดูหน้าตาของตาราง back test นะครับ หน้าตาตาราง back test เป็นอย่างนี้ครับ ก็ใส่ค่าไปใส่วันที่ที่ทำการจดบันทึกนะครับ แพ้หรือชนะ สัดส่วนกำไรตรงนี้ผมเคยโชว์เพื่อนๆดูที่ Trading Concern ครั้งที่แล้วนะครับ R ratio ผมเซตไว้ที่ สองต่อหนึ่ง ผมผมตั้งความเสี่ยงไว้ครั้งละ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็ win rate กำไรความเสี่ยงต่อครั้ง เพื่อนๆก็ทำการจดบันทึกลงไป หลังจากจดบันทึกลงไปแล้ว ใส่เหตุผลลงไปด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆแพ้เพราะอะไร ชนะเพราะอะไร แต่เนื่องจากระบบนี้ผม test มาสักพักหนึ่งละ ผมสกรีนเอาเหตุผลที่แพ้เยอะๆออกไปหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองใส่ดู หลังจากทำการใส่เหตุผลไปว่าแพ้เพราะอะไรแล้ว เพื่อนๆก็พยายามคัดเหตุผลที่ซ้ำๆกันหรือเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย เพื่อนก็ตัดออกไป เพื่อนๆก็จะมี win rate ที่สูงขึ้นในจำนวนการเทรดที่น้อยลง สรุปผลการเทรด เหตุผลของการผิดพลาดเพื่อนำมาป้องกันแล้วก็แก้ไขทำให้ระบบเทรดของเพื่อนๆดีขึ้นในอนาคตนะครับ ในส่วนของ back test เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปทำเป็น forward test ได้ก็คือเรื่อง trading journal นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมแนบไฟล์ Trading Journal ไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไว้ใช้งานแล้วนะครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์บันทึกผลการเทรดของผม คล้ายๆกับไฟล์ backtest ครับ แต่จะมีรายละเอียดมากขึ้น มีจุดเข้าจุดออก การเข้าออเดอร์ วันเวลา สาเหตุของการพ่ายแพ้หรือชนะ เพราะว่ามันคือการเทรดจริง เพื่อนๆลองทำการบันทึกผลการเทรดแบบ backtest แล้วก็แบบ demo ก็คือ forward test สักประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเทรดใหม่เนี่ย Trading Journal เนี่ยสามารถบันทึกผลจากการเทรด demo ก็ได้ แต่เพื่อนๆที่เทรดมาสักพักแล้วเนี่ยก็สามารถบันทึกผลจากการเทรดจริงเลย สำหรับเวิร์กช็อปในบทนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง ก็คือออกแบบ Trading Style ของเพื่อนๆ ข้อ สอง Financial Plan ของเพื่อนๆ ข้อ สาม Trading Plan ของเพื่อนๆ ข้อ สี่ Trading System ของเพื่อนๆเองถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เอาของผมเป็นตัวอย่างก็ได้ ข้อ ห้า ทำการ Backtest แล้วก็บันทึกผลลงไปในตารางที่ผมเพื่อนดาวน์โหลดไว้ใช้นะครับ ส่งเวิร์กช็อปกันไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ผมจะตรวจแล้วก็แก้ไขให้ทุกๆคนที่ทำเวิร์กช็อปนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ